4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี 20 อีก 1 เซตปี 20นะเพื่อนนะที่สำคัญคือเป็นรถที่ เพิ่งจะหมดปลดระวางมา 2 คัน และที่สำคัญกว่านั้นคือจากราคา 639,000 บาทตามท้องถนนตอนนี้เราไม่ขายเราขายราคาส่งเลย 559,000 บาทก่อนส่งลานประมูล เพื่อนๆมาดูคันแรก 630 6304 ครับ โครงสร้างนะคานเดิมนะ แต่คันนี้มีนะครับ ร่องรอยการแกะฝาหน้ามาหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็น เอาไปซ่อมสีสะเก็ดหินนะครับ เพราะแก้มเดิมนะคานเดิม นี่คานเดิม นะครับเพจสวยๆเพื่อนดู นี่มอกองอยู่นี่ ที่สำคัญคือหัวใจหลักคือเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยเพื่อน เครื่องยนต์ นิ่งๆนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆยางคันนี้ได้ปี 25 นะ คันนี้ยางปี 25 นะจ๊ะ ดูเลยยางไทยนะครับ นิ่มๆเลยนี่ แม็กแท้ของโรงงาน 265 65 R17 ครับ เพื่อนดูชายล่าง โอ้โห นี่เอารถแบบนี้ไปใช้เพื่อนเอ๋ยไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ นี่ไปดู แผงประตูนะครับ กระจกซ้ายขวานะครับ เป็นไฟฟ้า คันนี้ได้กุญแจมา 2 ดอกครบเลย พวงมาลัย multifunction แต่ยังไม่มี cruise control นะครับ นี่ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะครับ แล้วก็ เลขไมล์อยู่ที่ 110,000กับ788 กิโลเมตร นะครับนี่จอ touch screen เกียร์ automatic 6 speed ภายในไม่ช้ำ เพื่อนๆดูเบาะนะ ใหม่มากนะครับ โครงสร้างก็ดีมาก นี่เห็นไหม เดี๋ยวแกะให้ดู เอ้า นี่ดูเลยครับ สำหรับสายชอบแกะ ผมก็แกะให้ดูนี่ รถเดิมจริงหรือเปล่า ไม่จริงไม่ขายจ้า ผมไม่เอามารีวิวแน่นอนครับ ให้เสียชื่อ เพื่อนๆดู นี่แหละ อยู่ในหัวไร่ปลายนาอยู่ไหนในประเทศไทย ทักมาโลดนะครับ ใกล้ไกลไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าเชื่อใจผมผมหารถแบบนี้ให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานกัน รับรองว่าปรับสภาพเสร็จแล้ว งามคักงามแน่แน่นอนนะครับ นี่คัสซีแห้งๆนะครับ ได้รถสภาพแบบนี้สีบรอนซ์เงินหรือสีเทากันชนทางเสริมเนี่ย เดิมๆนะครับ เดิมๆ พร้อม liner สวยๆ แทบไม่ได้ใช้งานนี่ ตะเข็บทุกอย่างอยู่ครบ นะเพื่อนนะอยู่ครบ ไม่เคยแกะน็อตฝาท้าย นี่แหละคือรถไม่เคยมีอุบัติเหตุ นี่เห็นไหม อ่ะเพื่อนๆดูเอกสารครับคันนี้ นะ ปี 2020 ครับ นั่งสองตอนท้ายบรรทุก เครื่อง 2.4 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ ใครอยากได้คันนี้ทักมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจสำหรับราคานี้ผมบอกเลยไปแล้วไปเลยมีแค่ 2 คันสุดท้าย มาดูคันที่ 2 6027 ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะเพื่อนนะ ซื้อได้หมดนะ นี่และที่สำคัญคือคันนี้ไม่มีแกะฝาหน้าครับ เครื่องยนต์กับฟิตฟิตคือกันครับ นี่ดู สีคานเดิมๆไม่เคยแกะ นี่คือรถที่ นะครับไม่เคยผ่านการ ตุ้ยตูดใครมาก่อน แล้วที่สำคัญคันนี้ได้ยาง all terrain เป็น Bridgestone นะ Bridgestone เพื่อนๆดูยางนี้โคตรแพงนะครับเส้นหนึ่งประมาณ 5-6 พันหรือ 7,000 กว่าบาทนะครับขนาดยางได้เป็น 265 นะครับ 65R17 นะครับล้อเป็นล้อแม็กเดิมนะครับเป็นล้อแม็กสีดำ นี่เพื่อนๆดูสวยงามมากนะครับ ภายในครับเป็นเบาะผ้านะครับตามสเปคเลย นะครับแต่คันนี้ได้กุญแจมา1ดอกเท่านั้น พวงมาลัย multifunction และที่สำคัญ เลขไมล์ที่ 134,102 กิโลเมตรที่ใช้ไปจอ touch screen เกียร์ automatic 6 speed ว้าวมากเพื่อนๆไม่ใช่อะไรนะผมอยู่ในสังกัดในส่วนของรถพวกนี้มา ก็คือระดับ บริษัทที่อยู่ลำดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยก็คือเวลาผมไปทีผมก็จะไปดูกลุ่มรถพวกนี้นะครับแล้วก็มาเจอเวลาผมเจอก็จะเจอสวยๆแบบเนี้ยก็จะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปใช้งานกันนะครับ ส่วน FC ที่ดูหนุ่มน้ำมันคนไม่นาเป็น 2-3 ปีก็เข้าใจอยู่แล้วนะว่าผมพยายามทำสิ่งเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เลือกรถแบบเนี้ย ไม่ต้องไปโดนต้มไปโดนตุ๋นนะครับไม่ต้องโดนหลอกลงหลอกอะไรกันมากมายที่เห็นกันอยู่มาเอาที่หนุ่มน้ำมนต์คนไม่นานี่แหละเห็นไหม สวยก็คือสวยเพื่อนโดนก็คือโดนนะครับ อันไหนรับได้ก็คือรับเพื่อนๆนี่เห็นไหม รถอย่างเงี้ยเอาไปใช้งานเห็นไหม liner แทบไม่ต้องใช้เลยไม่ได้ใช้อะ น็อตเดิมๆเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆครับ สองคันนี้ใครอยากได้คันไหนนะครับคันที่สองก็สวยไม่มีแกะเลยได้ล้อ ก็คือได้ยางนะครับ Bridgestone คันนี้ไม่มีเอกสารเดี๋ยวให้ดูนี่ พอดีเขายังไม่ส่งเอกสารมา ผมให้ดู belt เลยปี เพื่อนๆมาดูกัน เห็นอินไหม เนี่ย2020ครับนี่คือของแท้ นะครับไม่จกตาใครแน่นอนอยู่แล้วนี่คือคอนเซ็ปต์ผมอยู่แล้วหนุ่มหน้ามนต์คนไม่นานไม่ว่าท่านจะอยู่ห้องแห่งใดในประเทศไทยเราก็คือหัวใจเดียวกันแน่นอนแล้วครับใครอยากได้รถมือสองสภาพดีๆแบบนี้ก่อนจะเข้าสู่ระบบลานประมูลหรือรถมือสองในประเทศไทยซื้อก่อนใครมาฮะมาที่นี่หนุ่มน้ำมนต์คนไม่นารอบสายเบอร์อยู่ในหน้าทักมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ